กดแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา วันนี้มากับพี่
แหลม
พี่ที่พี่ชื่อ
ครูสอนโขนชื่อแหลม
ชื่อแหลมเป็นอาจารย์สอนโขนนะครับ เป็นหนึ่งในพี่น้องใน YouTube เรา เหนือสิ่งอื่นใดอ่ะผมขอบคุณพี่มาก
ครับผม
พี่เขาสอนโขนพี่เขาเอาผมไปเปิดให้นักเรียนเขาดู
ให้เด็กดูใช่ใช่
นี่คือความสุขที่ผมได้รับนะ จากพี่น้องหลายๆคนที่ทำกับผมแบบนี้ อย่างพี่ที่เป็นตำรวจเนาะ สอนพวกนักเรียนในร้อยที่อยู่กำแพงแสนพี่ก็สั่งลูกกลิ้งผมแล้วพี่ก็บอกว่าผมขออนุญาตเอาคลิปย่อไปเปิดให้นักเรียนผมดูเนาะ ผมได้เลยพี่ ถือว่าพี่ให้เกียรติผมมากผมคนบ้านๆแต่พี่ทำให้ผมแบบนี้เนาะแล้วมีหลายๆคนที่ผมก็เคยเอ่ยชื่อไปนะ เคยเอ่ยไปแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับที่ว่าเอาผมไปเปิดให้นักศึกษาดูกันอะไรกันผมขอบคุณมากวันนี้มาแนวทางคนใหม่เลยแต่พี่เขา เล่นใช้ได้นะพี่เขาเล่นกับผมมาสองเซตแล้ว พี่จะเอาจากคุกเข่าก่อนเลย
เอาเอาคุกเข่าก่อนดีกว่า
อ่าพี่ก็จะเอาจากคุกเข่าก่อน อ่านะครับ จริงๆพี่เขาแข็งแล้วผมพยายามบอกเสมอให้ทิ้งหน้าขาหาหาเพื่อน save กันแบบนี้ครับอย่างแฟนเล่นด้วยอ่ะเนาะมัน ผมบอกได้เลยถ้า save แบบเนี้ยยังไงก็ไม่มีกลิ้งไม่มีกระเด็น มา เนี่ยอย่างพี่เขา ปล่อยเขาได้อะครับ เขามาหาผมพี่เขาเล่นแบบนี้แล้วทั้งๆที่พี่เขาบอกเขาไม่เคยนะ ผมก็ไม่ต้องไปแนะนำเขาแล้วว่าผิดหรือถูกแต่ อย่างยืนเล่นพี่เขายังไม่กล้าเมื่อกี้ผมเลยจัดให้พี่เขาไปพี่เขาก็ได้นะ มา เอาให้สุดเลยพี่
อ่ะลองเลยอ่ะ
หลายๆคนจะถามผมว่าเซตละกี่ทีกี่เซตผมบอกแล้วผมเล่นส่วนตัวผมมาละร้อย
อ่ะ ทิ้งขาลงให้สุด
มา
อ่า
เป็นไงพี่
โอ้ยสุดเลย
สนุกไหมจริงๆพี่เขามีของพี่อยู่นะลูกกลิ้งอ่ะแต่พี่เขามาเล่นของผมต้องถามพี่เขาว่าแตกต่างหรือเปล่า
โอ้โห โอ้โอเคแตกต่างเลยอ่ะ
อันนี้หลายๆคนที่ซื้อของผมไปส่วนใหญ่ก็จะมีของตัวเองอยู่นะแต่หลายคนพอซื้อของผมไปสั่งลูกสองลูกสามกันมีความเชื่อมั่นกัน
เพราะว่า
ผมขอบคุณมากนะครับผมก็ไม่รู้ ของมันแตกต่างกันยังไงต้องเล่นกันดูเองทีนี้มาให้พี่เขาฝึกยืนเนาะ
อ่ะลอง
อ่ามา ทีนี้แนวทางฝึกยืนจากพี่เขาพอพอได้นะแต่พี่ก็ยังแข็งไม่พอผมก็บอกแล้วนะครับใหม่ๆอ่ะ เราไม่ต้องไปลงสูตรเราก็เริ่มจากแบบเนี้ยเนาะ สักวันเราก็สูตรเอง นะครับ เดี๋ยวจะมีตอนผมเล่นกับพี่เขาแต่ตอนนี้ให้พี่เขาเล่นก่อน มา เอาขาที่เท่าที่พี่ถนัดได้เลยพี่ เนาะ นะครับ เนี่ยครับหาคน save ให้เราแบบเนี้ย ผมเชื่อมันปลอดภัย แขนมาข้างหน้านี้ เนี่ยเรา save แบบเนี้ยรับรองยังไงก็ไม่กลิ้ง
โอ้
มันต้องใช้การเกร็งขาเนาะ
ใช่ใช่เหมือนมันจะยากตรงที่ขากับจังหวะ เยอะ
อึ๊บ ประคองกันครับประคองกันรับรองว่ามันไม่มีกลิ้ง
เออ รู้เลยว่าเออต้องเรื่องเรื่องจังหวะ แล้วก็มีต้องมีคนกันข้างหน้าจริง
อย่างลูกเดี่ยวหลายๆคนถามผมนะลูกเดี่ยวลูกคู่แตกต่างยังไงอย่างพี่เขาก็ลองลูกเดี่ยวแล้ว ทีแรกพี่จะมาเอาลูกเดี่ยวด้วยใช่ไหม แต่อย่างคุกเข่าพี่เขาแข็งแล้วผมก็เลยบอกว่า ผมอยากให้พี่เขาลองฝึกยืนแต่ถ้าลูกเดี่ยวอ่ะโอกาสซ้ายขวามันมีอ่ะ ให้พี่เขาลองคู่พี่เขาคงจะเปลี่ยนใจแล้วอ่ะทีนี้มาให้พี่เขาลองลูกเดี่ยวแล้วคนใหม่ นะครับจะได้เห็นความต่าง
ๆอ่ะเอานะ
นะครับเอาคุกเข่าเหรอพี่
อ่ะเอายืนเลยเหรอ
เอาเอายืนจะไหวไหม
เอายืนเอาลองดูนะ
นะแต่เมื่อกี้พี่เขาลองไปทีแล้วเขาจะรู้เขา มาครับ เก่งขา ไหวไหมพี่
ไม่ไหวต่อยไม่ได้
ไม่ไหว
คือยังดึงกลับมาไม่ได้
เนี่ยครับโอกาสพลิกมันมีไง
ใช่ใช่ใช่
แต่ถามว่าอย่างพี่เขาเนี่ยก็ตั้งใจผมเชื่อสามอาทิตย์พี่จะนึกถึงผมเลย
ใช่มันต้องมีมันต้องมีคนเหมือนกับดันให้รู้รู้จังหวะที่ถอยกลับแล้วเราก็จะฝึกได้
มาเพื่อนๆ ใช่ ไม่ไม่ยากยากไหมพี่ลูกกลิ้ง
ไม่ไม่ยากไม่ยาก
นะอย่างพอลูกคู่พี่เขาอะจริงๆแล้วอย่างพี่เขาผมไม่สนับสนุนให้เขาคุกเข่าเล่นแล้ว เขามาเล่นกับผมที่แรกพี่เขาเล่นได้นะครับส่วนตัวผมวันนี้ตั้งใจจะพักแต่ผมเชื่อมาเป็นกำลังใจให้หน่อย พี่ว่าตั้งใจพักก็ไม่ได้ตั้งใจพักหรอกตั้งใจจะเล่นแต่พอดีวันนี้ทำบุญ ร้อยวันน้าชายเนาะก็เลยพอเช้าแล้วผมไม่เล่นผมก็จะไม่ค่อยเล่นนะรอบเย็นน่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหยุดวันนี้ไหนๆคลิปแล้วพี่ไหวไหมมา
อ่าอ่า
พี่จะคุกเข่าก็ได้เลย
อ่าอ่าลองจะไปให้สุดมากที่สุด
อ่ะ อ่ะมาครับมาถือว่ามาชวนกันออกกำลังกายเนาะ
อ่า
มาพี่มา
อึ๊บ
เอาให้หมดเลยพี่
เริ่มหลังเริ่มหลังมีอาการอึ๊บ โอ้ เริ่มตึงตรงตรงหลัง
มานะครับทีนี้อย่างระบบหายใจผมก็บอกเพื่อนๆพี่ๆหลายคนแล้วเนาะ
ก็โอเค
ส่วนตัวผมว่าปล่อยตามธรรมชาติพี่น้องมาหาผมหลายคนผมจะทำให้ดูหมดอ่ะ จะมาให้ผมแบบ ลมหายใจเข้าขึ้นหายใจออกเนี่ยผมทำไม่ได้อย่างพี่แหลมเข้าใจเนาะที่
ใช่เข้าใจเข้าใจ
ที่ผมบอกอ่ะ มาทำให้ดูกันนะครับซึ่ง ผมทำไม่ได้จริงๆลมหายใจเข้าเนี่ย เนี่ยซึ่งผมหมดแล้วอะแล้วจะให้ผมหายใจต่อผมผมทำไม่ได้ ส่วนตัวผมก็จะปล่อยเป็นตามธรรมชาติเลยเพื่อน และแนวคนใหม่ครับขอเลยอย่าเพิ่งไปฝึกสุดแบบผม เนี่ยเราลงแค่เนี่ยถามว่ามันโดนไหม โดนนะครับ และด่านสุดท้ายด้วยจุดที่มันจะโดนคือตรงนี้พี่เขาลองแล้วโดนไหมพี่หลายคนมาลองกับผม มันโดนนะครับว่ามันไม่ใช่ไม่โดนเนาะ ผมไม่ใช่ว่าไม่ต้องมาสูบแบบผมเพราะคุณเริ่มใหม่คุณสูบแบบผมคุณตายตั้งแต่สองทีอ่ะเต็มที่อ่ะ แต่สักวันน้องๆวัยรุ่นอาจจะไปได้แข็งกว่าผมก็ได้นะครับเหนือสิ่งอื่นใดสรีระสวยแน่ ผมเชื่อเลยมีแหลมอีกเซตไหม
อ่าอ่าโอเค
กี่นาทีแล้วมุกเราขอกันสักอีก
เจ็ดเจ็ด
ขออีกสามนาทีเนาะ มาเล่นเหนื่อยนะเนี่ยไอ้ที่เหนื่อยเนี่ยตะโกนพูดเดี๋ยวเพื่อนบอกเสียงเบา เหนื่อยมากแต่มีความสุขครับมีความสุขมา
ย่า
อุ้ย ยัง ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ทำให้เพื่อนดูนะแต่ไม่อยากทำ ใครอยากเห็นว่าผมทำอะไรต้องมาดูเอง ต้องมาเจอผมแล้วจะทำให้ดูหลายคนดูให้พี่ยอดทำได้ไงวะ แต่มีความสุขนะครับ เดี๋ยวสิ่งอื่นใดเราเน้นชวนกันออกกำลังกายแล้ว ผมขอบคุณเลยทุกไลค์ทุกแชร์สองหมื่นกว่าแล้วเดี๋ยวสามหมื่นเดี๋ยวมีอุปกรณ์ให้สามชิ้น นะรอก่อนมีน้องบางคนบอกพี่ยอดผมยังไม่มีตังค์ผมบ้านๆแต่คุยแล้วแล้วอย่าลืมล่ะเดี๋ยวจะจัดให้มีอยู่สองคนน่ะ แต่ต้องทักไลน์มาหาน้านะเพราะน้าจำไม่ได้ไลน์มันเยอะพี่ บอกเลยจำไม่ได้แต่เราสองคนนะจะให้เรา อีกคนหนึ่งแล้วแต่ใครจะได้เนาะ มามาเน้นชวนกันออกกำลังกายครับผมเชื่อหลายๆคนทำได้มีความสุขกับพี่น้อง ยิ่งพวก รุ่นอารุ่นลุงผมก็มีนะที่มาคุยกับผมอะแม้แต่ที่พี่ที่เป็นนักกีฬาเพาะกายอะ ถ้าเป็นพลอากาศเอกแล้วผมก็ แต่จำชื่อไม่ได้พี่อย่าว่าผมเนาะ สั่งลูกกลิ้งผมบอกผมเล่นเพาะกายมาผมแข่งมา ทั่วประเทศพี่เชื่อไหม ผมไม่เคยเล่นลูกกลิ้งนะน้องยอด ไม่เห็นน้องยอดเนี่ยคือพันอากาศเอกซื้อผมขอเอ่ยนะพี่แต่จำชื่อพี่ไม่ได้เนาะ อยู่ดอนเมืองเนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้เอาพี่ไปเสียหายสวัสดีครับ คือ เราเราเราเน้นคุยกันนะครับ แต่ผมขอบคุณเลยทุกคนให้ใจผมและทุกคนให้ความเชื่อมั่นมาเจออุปกรณ์การเล่นการอะไรแล้วมา มา คุยกับผมหลายคนครับให้กำลังใจผมน้องยอดทำต่อไปคลิปแบบนี้มันดี เข้าใจง่ายผมก็ขอบคุณกันมากๆเลยขอบคุณกันจากใจจริงๆนะครับพี่แหลมคุยอะไรกับพี่ๆน้องๆไหมพี่
ก็ฝาก พี่ยอดด้วยแล้วกันนะครับเป็นอย่างน้อยเป็นแรงบันดาลใจทำให้เรา ที่จะกลับมาดูแลร่างกายผมก็อีกไม่กี่ปีก็หกสิบแล้ว
เอาล่ะโอ้พี่แก่ผมเยอะแต่พี่เอ้ยยังหนุ่มผมว่าหน้าไปแล้วมีดีอย่างเดียวตรงกล้าม
เออ <laughs> ก็โอเคขอบคุณยอดมากนะที่วันนี้ให้มีโอกาสมาได้ฝึกมาได้ทดลองเราเราลองผิดลองถูกโดยที่เราไม่ได้มีครูบาอาจารย์ก็เหมือนกับคุณยอดเป็นเป็นครูให้เรานะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นะครับ ครับผมครบสิบนาทียังมุก สิบนาทีแล้วเพื่อนไม่รู้ว่าน้องมาหาหรือเปล่านะ โอเคนะครับเราแค่นี้จับมือแล้ว firm ไปด้วยกันอย่าลืมนะหลายๆคนเล่นกันได้ดีแล้วต้องดีต่อไปครับอย่าทิ้ง ออกกำลังกายอ่ะมันออกจนเราหมดลมหายใจอ่ะเชื่อดิ ไม่มีใครอยากนอนติดเตียงจริงป่ะพี่
เออใช่ใช่
ไม่มีใครอยากจะมาอุ้ยกูปวดเมื่อยกระดูกกูไปเดินไม่ไหวกูไปวิ่งไม่ไหวไม่มีใครอยากครับเพราะฉะนั้นตราบใดมีลมหายใจอยู่กูยังออกแรงได้ทำเลย นะครับ วันนี้เราแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม